สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบายboopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนในช่วงของเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ สำหรับใครที่ต้องการติดต่อกับช่องboopayaนะครับสามารถไปดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description นะครับจะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ description ข้างล่างนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของแผนผังในเรื่องของการย้ายดวงดาวในเดือนพฤศจิกาหกสามที่จะมีผลกระทบต่อชาวราศีมีนกันนะครับ อิทธิพลของดวงดาวนะครับมีดาวพุธดาวพฤหัสบดีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวเกตดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตามนี้ได้เลยนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของราศีมีนลัคนามีนจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับมีนเนาะก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีเลขห้าโคจรอยู่ในราศีธนูช่วงแรกนะครับเป็นภพเรือนกรรมะเขาเรียกว่าบุญกรรมและกลางฟ้าแบบนี้นะครับก็จะโคจรอยู่ที่ราศีธนูเป็นเกษตรและเดินหน้าด้วย เดินโคจรแบบรวดเร็วนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสิบสี่พฤศจิกาอยู่ในราศีธนูเป็นภพเรือนกรรมะเป็นเรือนที่ส่งเสริมสนับสนุนให้กับตัวคุณนั้นมีสิ่งที่ดีกับในเรื่องของตัวตนความรู้สึกความมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะยังมีโอกาสได้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสิบสี่ พฤศจิกายนคือความมั่นคงความ มั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดี กุมกับดาวเสาร์ที่เป็นภพเรือนลาภะก็คือมีโชคมีลาภมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมให้กับตัวคุณอะไรแบบนี้นะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากแล้วก็จะมีดาวพฤหัสบดีนั้นกำลังจะมีการยกย้ายราศีข้ามไปที่ราศีมังกรนะครับเลขห้าตรงนี้เข้าไปสู่ลาภะนะครับราศีมังกรเป็นภพเรือนลาภะแต่เป็นตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดีนั้นมีตำแหน่งอ่อนลงเป็นตำแหน่งนิจ ตำแหน่งนิจคือตำแหน่งที่น้อยที่สุดในตำแหน่งโหราศาสตร์ไทยเป็นตำแหน่งที่ตัวคุณเองนั้นอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการพลิกแพลงการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ทุกอย่างนั้นเป็นผลแล้วต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วจะมีเมตตานะครับหรือมีน้ำเมตตามีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมที่ดีดาวพฤหัสบดีจะโคจรเป็นลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งโยกหลังลัคนาแปลว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยสนับสนุนส่งเสริมให้กับตัวคุณมีน้ำเมตตาใครมองใครเห็นใครก็นึกรักชอบเอ็นดู นะครับสนับสนุนอยากจะคอยช่วยเหลืออยากจะคอยสนับสนุนให้กับตัวคุณอะไรแบบนี้แต่คุณต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับรู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่และผู้หลักผู้ใหญ่จะชอบแล้วก็เอ็นดูกับตัวคุณหรือใครที่ไม่ชอบอย่างน้อยเขาก็ไม่ทำ หรือไม่สร้างปัญหาให้กับตัวคุณอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับก็จะมีลักษณะของสิ่งที่ดีมากๆมีณเมตตาเป็นสิงหเกณฑ์มีปัญญานะครับคำว่าปัญญาในที่นี้แปลว่าปัญญาบริสุทธิ์ทายพระหัสบดีนะครับเมื่อไปอยู่ในตำแหน่งสิงหเกณฑ์เนี่ยก็จะทำให้มีในเรื่องของการวางแผนวางนโยบายวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เหมือนกับเป็นในทิศทางที่ดีนะครับทุกอย่างมันจะเหมือนกับเข้าแผนของตัวคุณมากขึ้นหรือดีไม่ดีได้มากกว่าสิ่งที่คุณนั้นทำด้วยซ้ำดาวพฤหัสบดีที่เป็นนิจตรงนี้มีข้อข้อดีและข้อเสียข้อดีหมายความว่าคุณทำน้อยแต่คุณได้ผลเยอะนะครับลงทุนน้อยแต่ได้ผลเยอะเพราะว่าพระฤหัสบดีเป็นนิจแปลว่าไม่ต้องทำอะไรมากคุณก็ได้ผลนั้นเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะ ลาภะแปลว่าโชคลาภและได้มาโดยที่ง่ายโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องเหนื่อยมากแต่เราก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากอย่างเงี้ยนะครับพอได้ตำแหน่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะโยกหลังลัคนานะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็จะมีคนสนับสนุนที่ดี ทีนี้เราจะมาดูลักษณะของดาวอังคารที่มาโคจรทับกับราศีมีนเคยพักองศาอยู่ตอนนี้ก็มีแนวโน้มที่กำลังจะขยับเคลื่อนที่เดินหน้าในราศีมีนทุกสิ่งทุกอย่างที่มีปัญหาค้างคาติดค้างต่างๆก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงมากขึ้นบางคนอาจจะมีโอกาสได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นเพราะมาจากเรือนสุภะด้วยนะครับหรือบางคนก็อาจจะมีลักษณะของการได้ สิ่งต่างๆที่ดีมีผลงานที่ปรากฏบางคนเนี่ยทำงานแทบตายตอนแรกเนี่ยเหนื่อยมากเลยแต่ไม่ได้ผลงานไม่ได้อะไรเลยเพราะดาวอังคารเนี่ยพักองศานะครับแล้วดาวอังคารก็ไม่ค่อยถูกกับราศีมีนเท่าไหร่เราต้องไปตรวจทักษะของแต่ละบุคคล ถ้าเป็นเดชเป็นสีอันเนี้ยโอเคมนตรีเนี้ยดีแต่ถ้าเป็นกาลกินีเป็นอุตสาหะเนี้ยเหนื่อยแทบตายไม่ได้อะไรเลยแถมยังมีปัญหาเข้ามาที่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจอีกต่างหากอารมณ์ก็เวียงเวียงวินวินนะครับเพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวแห่งโทสะโมหะมาทับลัคนาเลยทำให้จิตใจเราว้าวุ่นวิตกกังวลต่างๆแบบนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับใช้อารมณ์ในลักษณะของการคิดการตัดสินใจในเรื่องของสิ่งต่างๆมากเกินไปทะเลาะเบาะแว้งกับบุคคลอื่นโดยเฉพาะเพศตรงข้ามเพราะดาวอังคารจะเล็งกับดาวพุธในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับ พยายามระมัดระวังกับปากเสียงกันกับเพศตรงข้ามแล้วก็คนในองค์กรต่างๆหรือ คนรักคู่ครองแล้วดาวพุธเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีตุลถึงแม้จะ ลดจากการเล็งไปแล้วแต่ก็ยังมีปากเสียงกันได้อีก กับในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะดาวพุธยังได้เกณฑ์ของดาวอังคารอยู่ก็ยังยังมีปัญหามีความรู้สึกสิ่งต่างๆที่ยังต้องขัดแย้งกันได้หรือมีปากเสียงกันได้นะครับดังนั้นเนี่ยยังไงก็ไม่พ้นทั้งเดือนพฤศจิกาหกสามเลยนะครับเพราะดาวพุธเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีตุลในช่วงวันที่ สี่พฤศจิกายน แล้วก็ยังอยู่ในราศีตุลนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้าพฤศจิกาก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกก็จะไปเล็งกับดาวราหูอีกนะครับทีนี้แหละก็จะยิ่งมีปัญหาเพิ่มเติมมากขึ้นอีกจาก การถูกเกณฑ์ของดาวอังคารแล้วก็มาถูกเกณฑ์ของดาวราหูอีกรอบหนึ่ง ดาวพุธนะครับคือดาวหุ้นส่วนเพศตรงข้ามของคุณจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับแล้วก็จะมีองศาที่เล็งกับดาวราหูเป็นดาวคู่ครองด้วยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องความรักอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้จะมีปัญหาเรื่องของการเงินก่อนนะครับการเงินความสำเร็จต่างๆเนี่ยจะมีปัญหาติดขัดล่าช้าไปนะครับการงานอาจจะมีการติดขัดสะดุดไปก็ การงานเริ่มขยับตัวมากขึ้นนะครับการงานเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีมีโอกาสมีโชคมีลาภที่ดีนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมอย่างที่บอกไปแต่ในช่วงของประมาณวันที่ สิบหกพฤศจิกายนนะครับดาวอาทิตย์ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกเป็นภพเรือนสุภะดาวพุธก็คือดาวเพศตรงข้ามแล้วก็ดาวพันธุเนี่ยจะโคจรครับที่ราศีพิจิกนะครับจะมีองศาที่ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกปุ๊บ กับพุธเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกปุ๊บนะครับก็คือในช่วงวันที่สิบหกเนาะอย่าเพิ่งงงนะครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนกับวันที่สี่พฤศจิกายนเนี่ยต้องระมัดระวังที่มีดาวอาทิตย์กับดาวพุธโคจรเล็งกับดาวราหูเป็นนัยสัมพันธ์ที่ดาวอาทิตย์ถูกดับ ดาวอาทิตย์มาจากเรือนอลิดาวราหูมาจากภพเรือนวินาศนะครับวินาศแปลว่าพังทลายวินาศแปลว่าเบื้องหลังวินาศแปลว่าปกปิดดังนั้นเนี่ย ปัญหาอุปสรรคของคุณจะแก้ไขลำบากมากแล้วก็ถูกคนใส่ร้ายป้ายสีบางคนตกจากตำแหน่งได้เลยทีเดียวนะครับบางคนนะครับไม่ต้องกังวลนะว่าจะเกิดทุกคนแค่พยายามอดทนรอคอยอย่าเด่นอย่าดังจนเกินไปอย่าพยายามออกหน้ามากเกินไปเพราะว่าอิทธิพลของดาวอาทิตย์ก็คือดาวอลิอยู่แล้วราศีสิงห์นะครับโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกไปพบเรือนสุภะคือความสำเร็จความเจริญงอกงามหรือว่าในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงโดนดาวราหูภพวินาศดับ นะครับในช่วงประมาณวันที่ สิบหกพฤศจิกาจนถึงสิบหกธันวานะครับดาวอาทิตย์จะดับก็คืออลิเนี่ยแปลว่าอุปสรรคปัญหาเนี่ยมาแบบกระทันหันแล้วมาแบบโดยที่เราไม่ตั้ง คาดคิดแล้วก็จะมีปัญหาไม่สามารถแก้ไขได้ด้วย หรือแก้ไขได้ลำบากด้วยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วดาวพุธก็มามีองศาที่อยู่ในราศีพิจิกก็เป็นคู่คดีความ อาจจะเกิดคดีความเกิดขึ้น เกิดในลักษณะของการมีปากเสียงกัน การถูกดิสเครดิต การถูกใส่ร้ายป้ายสี การถูกเบียดบังทุกสิ่งทุกอย่างต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีมีนให้มากๆเลยนะครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยจะโดนเป็นพิเศษผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ อะไรแบบนี้ก็อาจจะเจ็บป่วยเกิดขึ้นด้วยนะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในครอบครัว อาจจะมีการเจ็บป่วยนะครับ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อน แล้วก็สังคมต่างๆ โดนผลกระทบ จริงๆโดนทั้ง สิบสอง ราศีนะ แต่ว่าชาวราศีมีนต้องระมัดระวังเรื่องของความสำเร็จและก็ความสุข แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ครอบครัว จะมีปัญหากับตัวคุณอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้ ทนเอานะครับ หนึ่งเดือนเต็มๆเนาะ ก็พยายาม อยู่ในที่ของตัวเอง อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งต่างๆที่ไม่ใช่เรื่องของเรา พยายามอย่ามีปัญหากับเพศตรงข้าม พยายามอย่ามีปัญหากับคนในครอบครัว ระวังอุบัติเหตุเพศภัยเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถนะครับ หรือว่าในเรื่องของการยวดยานพาหนะต่างๆ อาจจะมีการซ่อมรถนะครับ หรือว่าการมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังแบบไม่คาดฝัน นะครับ พยายามขับขี่ยวดยานพาหนะก็ระมัดระวังให้ดี อย่างดีที่ดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรไปอยู่ที่ราศีมังกร เป็นตำแหน่งที่สามารถควบคุมดาวราหูเอาไว้ คือหมายความว่าตัวตนของตัวคุณน่ะ ถ้าใช้สติในการตั้งมั่น คุณยังสามารถที่จะมีในเรื่องของความคิดสติในการควบคุมดาวราหูที่เป็นภพเรือนวินาศ คือเรือนแห่งการพังทลาย ความเสียหาย หรือสิ่งต่างๆก่อนที่มันจะวิบัติสูญเสียนะครับ ถ้าคุณมีสติคุณก็จะเกิดผลน้อยที่สุดหรือไม่เกิดเลยก็ได้นะครับ หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณได้อยู่ อะไรแบบนี้นะครับ ยังมีตัวช่วยอยู่ ดังนั้นก็พยายาม มีสติให้มากๆ อย่าใช้อารมณ์ เพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งการใช้อารมณ์ ก็ทับกับลัคนาอยู่นะครับ อาจจะเกิด ผลสูญเสียโดยกระทันหันเกิดขึ้นได้เรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ความรักความสัมพันธ์คือดาวพุธนะครับ ก็จะโคจรอยู่ในราศีกันช่วงแรกก็ถือว่าดีแหละ แต่ก็มีปากเสียงกันบ้าง มาอยู่ในราศีตุลก็เป็นภพเรือนมรณะ อันนี้ห่างไกลกัน แต่ก็ทะเลาะกันได้ เนื่องจากการห่างไกลกันก็ทะเลาะกัน อยู่ใกล้กันก็ทะเลาะกันนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงทะเลาะเนาะ แล้วไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยก็มาทะเลาะกันกับดาวราหูอีก ดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอาจจะมีปัญหาทั้งหมดเลยกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็ไม่อยากจะพูดเยอะว่าทุกอย่างมันโดนไปหมดแล้วอะนะ ยังไงก็พยายามอดทนรอคอย แล้วก็พยายามอย่าเพิ่งพูดจากันมากมาย อย่าเพิ่งแสดงทัศนคติอะไรมากมาย เพราะพูดไปก็มีแต่ความขัดแย้ง พูดไปก็มีแต่ขัดกัน พูดไปก็เหมือนกับจะไม่มีผล เรียกร้องอะไรไปเขาก็ไม่ได้อยากจะทำตามกับเรา แถมยังแบบใช้อารมณ์กับเราอีก แบบเนี้ยเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราก็มีอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่ไม่ไม่โอเคอยู่แล้วด้วย เพราะดาวอังคารก็มาทับลัคน์อยู่แล้วนะครับ ยังไงคุณก็ควรที่จะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นทั้งเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับ จริงๆเป็นทั้ง สิบสอง ราศีนะ ไม่ใช่เป็นแค่ราศีมีนเนาะ เป็นทุก สิบสอง ราศีเลย โดยเฉพาะเนี่ยจะโดนเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้เนาะ ก็โดนทั้งในเรื่องของอะไรบ้างล่ะ การเงินก็จะโดนช่วงแรกนะครับ แล้วก็ช่วงที่สอง ส่วนช่วงหลังก็โอเคการเงินดีขึ้นนะครับ แต่จะมามีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการขับยวดยานพาหนะกับเรื่องของเอ่อคนในครอบครัวเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านนะครับ อสังหาต่างๆ เอกสารสัญญาการกู้การค้ำต่างๆ ระวังจะมีปัญหาการถูกหลอก ถูกโกง ถูก ดิสเครดิต นะครับ ถูกเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนใส่ร้ายป้ายสี ตกจากตำแหน่ง มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เขาเรียกว่ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเจ็บป่วยกับภายในบ้าน อะไรแบบนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆค่อนข้างเยอะ แต่ประมาณแค่หนึ่งเดือนนะครับ ที่จะได้รับเอฟเฟกต์เนี่ยที่แรงๆ ก็คือประมาณช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมโดยประมาณนะครับ แต่โดยรวมแล้วอะระมัดระวังทั้งทั้งปีนี้เลยก็ดีกว่านะครับ แค่ใช้สติในการตั้งมั่นทุกอย่างคุณจะสามารถแก้ไขได้อย่างที่บอกเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นตำแหน่งสิงหเกณฑ์ แต่คุณอย่ายึดติดในเรื่องของสิ่งต่างๆมากจนเกินไป พยายามพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างอย่ายึดติดกับในหนทางเก่าๆเดิมๆ เพราะเกิดทำแบบเดิมๆเนี่ยสุดท้ายมันก็ไม่มีผลลาภผลต่างๆก็อาจจะได้แต่ได้น้อย ถ้าเกิดคุณพลิกแพลงคุณก็จะได้ลาภผลนั้นเยอะนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ก็พยายามนิ่งๆเงียบๆ อย่าใช้วาจา อย่าใช้เรื่องทัศนคติมากจนเกินไป อย่าใช้อารมณ์ ทุกอย่างในช่วงเดือนนี้ยังไม่ค่อยโอเคเนาะ เราก็พยายามดูไปในช่วงของเดือนธันวาคมอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่อยากดูแบบรายครึ่งเดือนที่เป็นพยากรณ์แบบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเป็นครึ่งเดือนรายปักษ์นะครับ สามารถไปดูรายละเอียดในเรื่องของครึ่งเดือนนะครับ ใน description ก็จะกรอกข้อมูลไว้ที่เว็บไซต์นะครับ ไปตามดูกันได้นะครับ เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นเนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ